สวัสดีแฟนเพจ สวนชวนชมน้องเฌอร์ลินนะครับผมแล้วก็ช่อง YouTube เกษตรพาเพลิน Channel นะครับผม วันนี้ผมก็พามารับชมนะครับอยู่ที่สวนพี่สมพรอีกเช่นเดิมนะครับพี่ๆสำหรับพี่ๆท่านใดที่สั่ง สนใจเมล็ดพุ่มทองนะครับปีนี้ ไม่มีแบ่งอีกเช่นเดิมนะครับเพราะว่า เมล็ด มีไม่เยอะนะครับมีจำนวนไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับผม พี่สมพรบอกว่าขอเก็บไว้เพาะเอง นะครับก็ถ้าเกิดว่าสนใจก็ก็จะแบ่งเป็นต้นนะครับผมก็ลองสามารถทักมา หาพี่สมพรได้นะครับสวนชมโพทองนะครับผมนะครับชื่อ Facebook นะครับ ก็ติดมาบ้างนะครับปีนี้ รวงก็เยอะนะครับพี่ๆรวงก็เยอะ นะครับท่านใดที่พี่ๆที่ติดตามก็ น่าจะ ทราบนะครับเพราะว่าอัปเดตให้พี่ๆรับชมอยู่เรื่อยๆนะครับผมขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ นะครับว่า คลิปหน้าผมจะไปที่ไหน นะครับมีอะไรให้พี่ๆได้รับชมนะครับผมฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ อ่า <laughs> เน่าก็เยอะนะครับเนี่ยเน่าก็เยอะ ต่อ ต่อนี้ก็มีขนาดใหญ่นะกระถางหกสิบเซนเลยนะครับพี่ๆนะตัดทิ้งไปครึ่งนึงเลยเน่า ก็คลิปนี้ผมจะพามา พาพี่ๆมาชมทรงแท่งนะครับ เป็นการทำทรงแท่งว่า มีอะไรใส่ไปในท่อบ้างนะครับก็ จะมาสัมภาษณ์พี่สมพรนะครับพี่สมพรแต่คลิปนี้จะเป็นการ พูด เสียงบรรยายนะครับเสียงบรรยาย แต่ผมก็ได้สอบถามพี่สมพรแล้วแหละว่ามี อะไรใส่ไปในท่อบ้างนะครับก็พี่ๆติดตามด้วยนะครับไม้ชุดนี้ สวยแน่นอนนะครับเด็ดแน่นอน มีลักษณะพิเศษเป็นไม้ที่ ก้ามใหญ่นะครับลำใหญ่ นะครับ โครงสร้าง เป๊ะนะครับผมโครงสร้างกิ่งเป๊ะมากสวย นะครับใบโอเคเลยนะครับ ก็มาพูดถึงเรื่องดินนะครับที่ใส่ไปในท่อนะครับก็จะเป็นดินใบก้ามปูนะครับผมแล้วก็ขุยมะพร้าวนะครับ ร่อนนะครับผมแบบละเอียดเลยนะครับชุดนี้ นะครับพี่สมพรได้ทำไว้แล้วนะครับเป็นแบบละเอียดนะครับพี่ๆเพราะว่ารากมันจะได้ ตรงดิ่งลงไปเลยเพราะว่าจะไม่มีอะไรขวางเส้นรากที่จะลงไปข้างล่างนะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องดิน ปลูกนะครับแต่ละสวนก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ละสวนอาจจะไม่เหมือนกันก็อยู่ที่สูตรใครสูตรมันนะครับแต่ วันนี้จะมาเจาะลึกถึงการปลูก มีดิน แบบไหนที่ใส่ไปในท่อเพื่อที่จะให้รากเดินดีเดินเร็ว และก็ไม้โตไวนะครับผม นะครับ ก็ท่อ PVC นะครับท่อ PVC ก็พี่ๆเลือกนะครับขนาดหนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้วครึ่งนะครับผมหรือสองนิ้วนะครับแล้วแต่สะดวกนะครับผมแล้วแต่สะดวกเลยนะครับก็พันไป ล็อกตัวฐาน นะครับเป็นท่อ PVC ตัวสีขาวนะครับพยายามนะครับเหลือนะครับด้านล่างไว้ประมาณ เหลือด้านล่างไว้ประมาณ สองนิ้วนะครับเพราะว่านะครับ ท่อจะไปชนกับ ตูดกระถางพอดีนะครับผมท่อสีขาวนะครับแล้วก็ท่อ PVC สีฟ้านะครับก็จะ ยกสูงเพื่อที่จะลากนะครับตรงลงมาแล้วก็แผ่กระจายด้านล่างนะครับผม นะครับเสียบลงไปเลยนะครับผมเนี่ยจะตั้งฐานแบบนี้นะครับ ก็ดินปลูกใส่ปกตินะครับที่พี่ๆแต่ละสวนนะครับก็ออสโมโคสลอง ขั้นตอนนี้นะครับก็จะสำคัญอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับในการทำให้ราก ตรงนะครับไม่คดงอนะครับก็พยายามหันรากให้ชี้ออกไปด้านหน้านะครับอย่าให้รากหันเข้ามาหาท่อนะครับ แล้วก็ใช้ใช้เชือกนะครับใช้เชือก ดึงเข้ามานะครับใช้เชือกดึงเข้ามานะครับจะ เห็นในในวิดีโอประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่า ให้รากมันมันตรงดิ่งลงไปนะครับเนี่ยตามวิดีโอเลยนะครับพี่ๆ นี่เลยนะครับ วิธีนี้นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่รับชมคลิปก่อนหน้านี้นะครับก็จะเห็นว่าที่ถอนออกมานะครับไม้อายุสองเดือนครึ่งนะครับหรือสามเดือนเป็นขนาดที่ใหญ่นะครับแล้วก็ลำต้นค่อนข้างสวยรากคัดง่ายนะครับ รากจะออกมาแค่ สองถึงสาม เส้นแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็รากมีเส้นใหญ่นะครับ นี่เลยนะครับข้อดีนะครับข้อดีที่ทำแบบนี้นะครับ กรอกดินปลูก ลงไปในท่อให้เต็มนะครับผม ก็ดินปลูกก็อธิบายไว้ตั้งแต่ต้นแล้วนะครับเป็นใบก้ามปูผสมกับขุยมะพร้าวนะครับ อ่าเอาไปร่อนด้วยนะครับให้มันละเอียด นะครับ ให้มันละเอียดเลยนะครับเพราะว่าให้รากมันกินง่ายนะครับแล้วก็ กินลงไปข้างล่างเลยนะครับไม่ต้องมีอะไรขวางนะครับผม แล้วก็พูดถึง น้ำยา เร่งรากนะครับผสมไปกับ กันเชื้อราได้เลยนะครับผสมน้ำยากันเชื้อรา แล้วก็ ฉีดเข้าไปในกระบอกนะครับฉีดเข้าไปในกระบอก นะครับเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับของการทำไม้ทรงแท่งนะครับผม นะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ